ตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ ชื่อตอนว่าการประชุมผู้เสพความตาย ณ ที่สกอตแลนด์ ตอนนี้เป็นที่พำนักของวอลเดอมอร์ บ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สิบ ปี ในที่สุดก็ได้รับการ renovate เมื่อไม่นานมานี้ และเจ้าของเองก็ได้รับการต้อนรับการกลับมา ในตอนนี้ในห้องที่มืดสลัว วอลเดอมอร์กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้กำมะหยี่สีเข้ม มองดูกลุ่มผู้เสพความตายที่โต๊ะยาว สายตาของเขาจับจ้องไปยังผู้เสพความตายคนหนึ่ง และเขาถามด้วยเสียงแหบแห้งว่า แย็กซ์ลีย์ มีข่าวเกี่ยวกับเพื่อนเก่าของเราบ้างไหม นายท่าน คาคารอฟไม่ได้กลับไปยังโรงเรียนเดิมสแตง คนคนนั้นทรยศและซ่อนตัวด้วยความกลัว ผมเจอคนที่เห็นเขาครั้งสุดท้ายแล้ว พอเจอเขาแล้ว คาคารอฟก็จากไปแล้ว ผมเกรงว่าถ้าอยากหาตัวเขา เราก็จะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง หลังจากที่ผู้เสพความตายชื่อแย็กซ์ลีย์ถูกวอลเดอมอร์เรียกชื่อ เขาก็ก้มหน้าลงด้วยความเคารพและรายงานข่าวล่าสุดไปยังเจ้าแห่งศาสตร์มืด ตามหาคาคารอฟ แล้วข้าจะไปสังหารคนทรยศด้วยมือของข้าเอง ไม่มีใครสามารถมีชีวิตอยู่ได้ หลังจากการทรยศเจ้าแห่งศาสตร์มืด ดวงตาที่แดงก่ำของวอลเดอมอร์แสดงเห็นถึงเจตนาฆ่าที่เย็นชา ซึ่งทำให้ผู้เสพความตายทั้งหมดตัวสั่นอย่างไม่อาจจะควบคุมได้ พวกเขาทุกคนรู้ว่าคาคารอฟตายแน่ๆ ไม่ว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ตาม ผู้เสพความตายผู้ภักดีของเราบางส่วนยังอยู่ในอัสคาบัน วอลเดอมอร์พูดเบาๆว่า ข้าคิดว่าพวกเขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะออกมารับใช้ข้าอีกครั้ง นายท่านวางแผนจะโจมตีอัสคาบัน และปลดปล่อยผู้ที่ถูกกักขังเอาไว้ ก่อนที่ลูเซียสมัลฟอยจะพูดจบ วอลเดอมอร์ก็ยกมืออันซีดเซียวขึ้นมาขวาง และนั่นก็ทำให้ลูเซียสเงียบไปในทันที ผู้คุมวิญญาณจะต้องมาอยู่ข้างเราแน่ และมันก็ไม่ยากเลย ที่จะโน้มน้าวพวกมัน วอลเดอมอร์ดูข้ารับใช้ของเขา ใครจะชักชวนผู้คุมวิญญาณแน่นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้ เรายังจะไม่เปิดเผยแผนการนี้ วอลเดอมอร์เม้มริมฝีปากเป็นรอยยิ้มแปลกๆ เท่าที่ข้ารู้ รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ฟัสกำลังสร้างปัญหาให้กับดัมเบิลดอร์และนี่เป็นโอกาสที่ดี ผู้เสพความตายต่างก้มศีรษะลงและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ต้องการจะจัดการกับผู้คุมวิญญาณ เอเวอรี่ ขอรับนายท่าน เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองของวอลเดอมอร์ เอเวอรี่จึงก้มศีรษะลงและพูดว่า กระผมยินดีจะโน้มน้าวผู้ควบคุมวิญญาณเหล่านั้นแทนท่าน ดีมาก วอลเดอมอร์เบือนหน้าหนีจากเอเวอรี่และพูดต่อว่า แม็กนี ข้าต้องการที่เจ้าไปหาพวกยักษ์ และโน้มน้าวให้พวกยักษ์ใหญ่ที่โง่เขลาเหล่านั้นเข้าร่วมภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา เป็นเกียรติที่ได้รับใช้ท่านครับ แม็กนิวโค้งคำนับเล็กน้อยไปทางเจ้าแห่งศาสตร์มืด ข้าต้องการใครสักคนเพื่อช่วยข้าโน้มน้าวเจ้าพวกมนุษย์หมาป่าด้วย วอลเดอมอร์กล่าวอย่างดูถูกดูแคลน แม้ว่าเจ้าสัตว์เดรัจฉานขนดกพวกนั้นมันจะไม่น่าเชื่อถืออยู่บ้าง แต่เราก็สามารถทำให้พวกเขานั้นใช้พลังงานเฮือกสุดท้ายได้ ขอรับนายท่าน รูเซียสอาสาและพูดว่า ผมยินดีจะโน้มน้าวพวกมนุษย์หมาป่า ว่าเฟนริลเกรย์แบล็กสามารถสร้างกองทัพมนุษย์หมาป่าที่กระจัดกระจาย และสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อท่าน ดีมากเซเวรัส วอลเดอมอร์มองไปยังคนที่เงียบๆ ข้าหวังว่าเจ้าจะนำข่าวดีมาให้ข้า ขอรับนายท่าน ภาคีนกฟีนิกซ์ได้จัดการประชุมเพียงสองครั้งเท่านั้น พวกเขายังได้จัดตั้งสำนักงานใหญ่ของภาคีนกฟีนิกซ์ที่บ้านซีเรียสแบล็กทว่าดัมเบิลดอร์ ได้ร่ายคาถารักษาความลับไว้ที่นั่น ผมจึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมให้แก่ท่านได้ สเนปมองดูโวลเดอมอร์อย่างสงบและพูดด้วยความเคารพว่า การประชุมครั้งที่สองเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ดัมเบิลดอร์ขอให้ภาคีนกฟีนิกซ์เสริมสร้างความปลอดภัยรอบๆตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาขอให้สมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์คอยจับตาดูเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุต่างๆ ยังมีอะไรอีกไหม ดวงตาสีแดงก่ำของโวลเดอมอร์จ้องมองไปยังสเนปอย่างเฉียบคม จนคนรอบข้างต้องเบือนหน้าหนี ดัมเบิลดอร์กำลังยุ่งอยู่กับกระทรวงเวทมนต์ สเนปกล่าวต่อว่า อีกประการหนึ่ง ซีเรียสได้รับคำทำนายมาจากที่ไหนสักแห่ง คำทำนายเหรอ ใช่ครับ เขาอ้างว่าคำทำนายนั้นมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการพยากรณ์ สเนปรออยู่พักหนึ่งและเห็นว่าเจ้าศาสตร์มืดไม่พูดอะไร เขาก็กล่าวต่อว่าคำทำนายบอกว่าเหตุการณ์รวมจะเกิดขึ้นในอัซคาบันเร็วๆนี้ จะเกิดการแหกคุก รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ฟัดจะลาออกจากตำแหน่งในปีหน้า และผู้สืบทอดของเขาจะตายด้วยน้ำมือของนายท่าน ในเวลานั้นโลกเวทมนต์ของอังกฤษทั้งหมดจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด และกระทรวงเวทมนต์รวมไปถึงฮอกวอตส์จะถูกยึดครองและถูกควบคุมโดยนายท่าน พ่อมดที่เกิดจากมักเกิลจะถูกข่มเหง และแฮร์รี่พอตเตอร์ผู้กอบกู้จะกลายเป็นคนร้าย และเป็นที่ต้องการจากกระทรวงเวทมนต์ นายรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำนายวอลเดอมอร์เคยถูกการทำนายเล่นงานมาแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงระมัดระวังเป็นพิเศษ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ และแบล็กก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แต่ดูเหมือนว่าบุคคลนั้นจะปฏิเสธคำเชิญของดัมเบิลดอร์ ได้ยินมาว่าเขาคิดว่าภาคีนกฟีนิกซ์ไม่เข้มงวดมากพอ และอาจจะมีสายลับหรือคนทรยศอยู่ สเนปเม้มริมฝีปากและพูด คำทำนายนี้ค่อนข้างแม่นยำ ปากไร้ริมฝีปากวอลเดอมอร์บิดเบี้ยวจนกลายเป็นรอยยิ้มแปลกๆ ผู้เสพความตายที่โต๊ะยาวก็หัวเราะเหมือนกัน เพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริง นี่ไม่ใช่สายลับที่ซ่อนตัวอยู่ในภาคีนกฟีนิกซ์หรือ ดูเหมือนว่าดัมเบิลดอร์ได้พบคนที่เก่งเรื่องการทำนายแล้ว ข้าก็ต้องการให้เจ้าค้นหาตัวตนของเขา วอลเดอมอร์ไม่แปลกใจเลย อันตรายนั้นเฉียบพลันยิ่งนัก บาร์ตี้คาจูเนียร์เคยเตือนเขาว่า มีเลือดสีโคลนในฮอกวอตส์เก่งในเรื่องของการทำนาย วอลเดอมอร์ดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้ โดยเจ้ามองไปยังสเนปและพูดว่า ข้าจำได้ว่าเจ้าบอกว่าก่อนหน้านี้ว่าเจ้าเลือดสีโคลนนั่นเอาชนะบาร์ตี้มันชื่ออะไรนะ Albert แอนเดอร์สันขอรับนายท่านสเนปลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าในฮอกวอตส์มีข่าวลือว่า Albert แอนเดอร์สันเป็นนักพยากรณ์จริงๆข่าวลือนี้อาจจะเป็นจริงสเนปสังเกตว่าโวลเดอมอร์กำลังมองมายังเขาและพูดต่อว่าว่ากันว่าเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายก่อนภารกิจที่สามและใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการขอคำแนะนำจากดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับทักษะการต่อสู้แต่ก็ถูกปฏิเสธเดิมทีดัมเบิลดอร์ต้องการให้มูดี้สอนเขาแต่ก็ถูกปฏิเสธโดยเจ้าเลือดสีโคลนนั้นต่อมาดัมเบิลดอร์ต้องการให้ผมสอนเจ้าเลือดสีโคลนนั่นแทนเขาให้ความสำคัญกับเจ้าเด็กนั้นมากแต่เจ้าเลือดสีโคลนนั่นมันก็ยังปฏิเสธเขาดูเหมือนจะไม่เชื่อใจผมและบาร์ตี้และในตอนท้ายเขาก็ไปหาฟริชวิกว่ากันว่าเจ้าเลือดสีโคลนนั่นเชี่ยวชาญศาสตร์มืดได้ไวมากช่างเป็นเรื่องที่น่าสนใจโวลเดอมอร์มีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเขาเขาตระหนักดีถึงทัศนคติของดัมเบิลดอร์ต่อศาสตร์มืดดีตามหาเจ้าเลือดสีโคลนนั่นแล้วพามันมาหาข้าแกต้องการเป็นผู้นำการโจมตีไหมหางหนอนโวลเดอมอร์มองไปยังปีเตอร์เพตติกรูข้าจำได้ว่ามันส่งแกไปยังคุกอัสคาบันนี่ปีเตอร์เพตติกรูซึ่งอยู่มุมห้องตั้งแต่แรกเริ่มพึมพำว่านายท่านหากนี่คือความประสงค์ของนายท่านข้ายินดีรับใช้ช่างเถอะข้ายังไม่อยากจะให้แกเสียสละตัวเองแบบนั้นโวลเดอมอร์พูดอย่างเอ้อระเหยสิ่งที่แกต้องทำก็คือค้นหาบ้านของมันให้เจอแล้วก็ให้คนอื่นนำพาตัวพวกมันมาหาข้าเจ้าเลือดสีโคลนนั่นเกือบจะทำลายแผนการของข้าและมันทำให้บาร์ตี้ต้องตายมันจะต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่มันทำเกิดความโกลาหลเล็กน้อยในหมู่ผู้คนบนโต๊ะยาวรวมไปถึงกลุ่มคนที่เกลียดชัง Albert ก็ตื่นเต้นมากๆด้วยความเคารพขอรับนายท่านท่านต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่จัดการกับเจ้าเลือดสีโคลนนั่นสเนปเตือนว่าถ้ายังไม่แน่ใจจริงๆผมแนะนำว่าอย่าแตะต้องเขาจะดีกว่าจะไม่ได้เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นมันหายากนะที่เจ้าจะพูดแบบนั้นเกี่ยวกับเจ้าเลือดสีโคลนนั่นโวลเดอมอร์รอให้สเนปพูดต่อผมสอนเขาผมเลยรู้จักเขาดีและปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคืออัจฉริยะหลายๆคนคิดว่าเขาคือดัมเบิลดอร์คนต่อไปสเนปลดเสียงลงอันที่จริงมันก็เป็นความจริงครับแต่ผู้ชายคนนั้นรอบคอบและอันตรายมากอันตรายเหรอเมื่อได้ยินสเนปอธิบายว่าเจ้าเลือดสีโคลนนั่นเป็นตัวอันตรายผู้เสพความตายก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้พวกเขาที่เป็นผู้เสพความตายอันตรายยิ่งกว่ามีร่องรอยของเพลิงปีศาจลุกโชนอยู่ในเขาวงกตไม่มีใครรู้ว่าศาสตร์มืดที่เจ้าเลือดสีโคลนนั่นเชี่ยวชาญมันมีมากขนาดไหนและแม้แต่บาร์ตี้และผู้ช่วยทั้งสี่ของเขาที่พยายามล้อมและฆ่าอีกฝ่ายในเขาวงกตแต่พวกเขาก็ล้มเหลวอย่างน่าสังเวชและต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำผมเห็นด้วยตาตัวเองว่าเจ้าเลือดสีโคลนนั่นสังหารบาร์ตี้ด้วยความช่วยเหลือจากฟัดที่อยู่ตรงหน้าดัมเบิลดอร์สเนปสร้างความเกลียดชังต่อ Albert และเตือนผู้เสพความตายทุกคนและอย่าไปยุ่งกับเขาไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเลือดสีโคลนมีข่าวลือเกี่ยวกับ Albert แอนเดอร์สันว่ากันว่าเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากพ่อมดเลือดบริสุทธิ์ผู้โด่งดังลูเซียสมอลฟอยพูดขึ้นมาทันทีว่าไม่อย่างนั้นกลุ่มของพวกคนแก่ในวิเซนกมอตคงไม่สนับสนุนเขา ความน่าเชื่อถือของข่าวลือนั้นสูงมาก จับมันมา หากสถานการณ์ไม่เอื้อ ก็ฆ่ามันซะ และอย่าได้ส่งเสียงดังมากเกินไป ไปได้แล้ว ในสายตาของวอลเดอมอร์เจ้าเลือดสีโคลนนั่นก็คือคนที่ตายไปแล้ว ลูเซียสจะอยู่ก่อน ผู้เสพความตายมาดูลูเซียสอย่างอิจฉาและลุกขึ้นและจากไป นายท่านโปรดสั่งการมาได้เลยขอรับ ลูเซียส ข้าเคยขอให้เจ้าเก็บไดอารี่ไว้ใช่ไหม ดวงตาสีแดงสดของวอลเดอมอร์มีแสงประหลาด ไม่นานมานี้สิ่งหนึ่งที่สเนปรายงานให้เขาฟังคือ ห้องแห่งความลับนั้นเปิดเมื่อสองปีที่แล้ว ไดอารี่อยู่ที่ผมขอรับนายท่าน ลูเซียสพยายามสงบสติอารมณ์ แต่เขาไม่ได้สังเกตว่าเสียงของเขาสั่น เขาจำว่าไดอารี่ถูกอะไรบางอย่างเจาะเป็นรู เขานึกภาพเจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่ออกจริงๆ หลังจากที่ได้เห็นไดอารี่นั้น เจ้าอย่าพยายามโกหกข้า วอลเดอมอร์ตระหนักว่าปฏิกิริยาของลูเซียสมอลฟอยไม่ถูกต้อง และจู่ๆก็มีความรู้สึกไม่ดี ไดอารี่ที่ท่านขอให้ผมเก็บไว้ยังอยู่ที่ผมขอรับนายท่าน ลูเซียสก้มหน้าลง ไม่กล้าสบตากับวอลเดอมอร์ จริงเหรอ วอลเดอมอร์ถาม จริงครับ โกหก ข้าเห็นความกลัวบนใบหน้าของเจ้า วอลเดอมอร์ดึงไม้เกสิทธิ์ของเขาออกมา ร่างกายของลูเซียสมอลฟอยสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับอะไร ไดอารี่ยังคงอยู่กับผมจริงๆขอรับนายท่าน ลูเซียสพูดด้วยน้ำเสียงและใบหน้าที่ย่ำแย่ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไดอารี่มาให้ข้าซะ ถ้ามันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้าหากยังอยู่ในสภาพดี เจ้าจะได้รับรางวัล แต่ถ้าหาก วอลเดอมอร์ยังพูดไม่ทันจบประโยค แต่หัวใจของลูเซียสก็จมดิ่งลง ไป ลูเซียส อย่าให้ข้ารอนานเกินไป ขอรับนายท่าน ลูเซียสคุกเข่าลงกับพื้น ไดอารี่ที่ท่านให้ผมมัน ความเจ็บปวดกลืนกินลูเซียส ทำให้เขากลืนในสิ่งที่จะพูดลงไปครึ่งหนึ่ง ไดอารี่ได้รับความเสียหายครับ ลูเซียสกัดฟันและอดทนต่อคำสาปกรีดแทงอย่างหายใจไม่ออก เสียหายเหรอ วอลเดอมอร์พูดซ้ำเบาๆ ผมพยายามเปิดห้องแห่งความลับด้วยไดอารี่ ลูเซียสอธิบายด้วยเสียงสั่นเครือ เอาไดอารี่นั่นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ วอลเดอมอร์ออกคำสั่งอย่างอารมณ์ไม่ดี ครับ จิตใจของลูเซียสว่างเปล่า เขาไม่กล้าที่จะชักช้า เลยรีบหยิบไดอารี่ออกมา โชคดีที่ยังมีเหลืออยู่ วอลเดอมอร์รู้ดีว่าฮอร์ครัสได้รับการปกป้องด้วยศาสตร์มืด และเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะถูกทำลาย มอลฟอยบอกว่าฮอร์ครัสเสียหาย อาจจะหมายความว่าเขาสูญเสียฮอร์ครัสไปแล้ว ทว่าเมื่อฮอร์ครัสถูกทำลาย เขาควรจะรู้สึกถึงมันได้ นั่นเป็นเพราะว่าเขามีสภาพเหมือนผีในเวลานั้น และทำให้ไม่สามารถรู้สึกได้ ถ้าหากไม่มีร่างกายใช่ไหม ใบหน้าของวอลเดอมอร์เข้มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขานึกถึงนากินีที่ถูกดัมเบิลดอร์สังหารไป ซึ่งหมายความว่าฮอร์ครัสถูกทำลายไปแล้วสองชิ้น หลังจากนั้นไม่นานลูเซียสก็กลับมาพร้อมกับไดอารี่ของทอม ริดเดิลอย่างเร่งรีบ ซึ่งเป็นการยืนยันการคาดเดาวอลเดอมอร์ ไดอารี่ได้รับความเสียหาย และเศษวิญญาณที่เก็บไว้ในนั้นก็หายไปจนหมด และมีบางสิ่งบางอย่างที่เจาะตรงกลางเป็นรู วอลเดอมอร์รู้สึกโกรธมากๆ มีคนค้นพบวิธีทำลายฮอร์ครัสเหรอ ลูเซียสซึ่งแต่เดิมคิดว่าไดอารี่เป็นเพียงกุญแจไขห้องความลับ กำลังนอนสั่นอยู่บนพื้นในตอนนี้ ลูเซียส เจ้าทรยศต่อความไว้วางใจของข้ามาก หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอันโหยหวนของลูเซียสมัลฟอย ใคร ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำลายไดอารี่นี้ เสียงเย็นชาของวอลเดอมอร์ทำให้ลูเซียสมัลฟอยรู้สึกถึงลมหายใจแห่งความตาย แฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่ แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีพลังมากขนาดนั้น ดัมเบิลดอร์บอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และเขายังฆ่าบาซิลิสในห้องแห่งความลับด้วย ลูเซียสพูดอย่างสั่นเทา หลังจากที่วอลเดอมอร์ระบายความโกรธภายในใจลงแล้วก็สงบลงเล็กน้อย เขาก็ตระหนักว่าเขาประเมินแฮร์รี่พอตเตอร์ต่ำเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฮอร์ครักซ์ถูกทำลายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ วอลเดอมอร์ตระหนักถึงคำทำนายที่เคยได้รับ ผู้ที่ครอบครองพลังในการโค่นล้มเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้เข้ามาใกล้ เกิดในครอบครัวที่เอาชนะเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้สามครั้ง เกิดในเดือนที่เจ็ด สเนปไม่ได้ยินมาทั้งหมด แล้วอีกครึ่งหนึ่งคืออะไร เขาได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากกับคำทำนายครึ่งหนึ่งนี้ ข้าจะให้ภารกิจกับเจ้าอีกอย่าง ไปรับลูกแก้วพยากรณ์จากกองปริศนา และลูกแก้วพยากรณ์ของข้าและแฮร์รี่พอตเตอร์ ข้าต้องการเนื้อหาทั้งหมดของลูกแก้วพยากรณ์นั่น วอลเดอมอร์จ้องมองไปยังลูเซียที่กำลังจะตาย พูดเสียงแหบแห้ง อย่าทำให้ข้าผิดหวังอีก ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้ว่าเขาจะพูดแบบนี้แต่ลูเซียสมัลฟอยก็รู้สึกเย็นชาในใจ เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีใครรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของกองปริศนา ยกเว้นผู้ที่ปิดปากเงียบ และมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้ผู้ที่ปิดปากเงียบพูด สำหรับคำทำนายที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดพูดนั้น ลูเซียสรู้เรื่องนี้โดยธรรมชาติ แม้ว่าเขาอาจจะเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ศัตรูที่น่าเกรงขามของเจ้าแห่งศาสตร์มืด นี้คือสาเหตุที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดโจมตีแฮร์รี่พอตเตอร์ และพยายามจะฆ่าเขา แต่ในความเป็นจริงมันพิสูจน์ว่าคำทำนายดูเหมือนจะเป็นความจริง เรื่องนี้ถูกเก็บเป็นความลับในตอนนี้และห้ามบอกใคร ขอรับนายท่านลูเซียสมัลฟอยก้มศีรษะลง ดี ไปได้แล้ว ตอนที่ หนึ่งพันสามสิบห้า มีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหม เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูที่ชั้นล่าง แคทรีน่าก็โผล่หัวออกมาจากนอกหน้าต่างเพื่อดูว่าใครกำลังเคาะประตูอยู่ ภายใต้สถานการณ์ปกติมีคนน้อยมากที่จะมาบ้านของเธอ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่ประตู ดูเหมือนแคทรีน่าจะนึกถึงอะไรบางอย่าง และรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่างกาย เธอรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ประมาทเลินเล่อของเธอในตอนนี้ เธอรีบวิ่งไปคว้าไม้กายสิทธิ์ที่อยู่บนโต๊ะ ในขณะที่เธอกำลังโล่งใจ เธอก็ฟังเสียงรอบข้าง แคทรีน่าก็คิดในใจว่าจะมีใครอยู่ข้างล่างหรอ และเป็นใครกันที่มา หญิงสาวผมแดงเพิ่มความระมัดระวังตัวมากขึ้น เนื่องจากอิโซเบลก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนกับ Albert เธอจึงถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเกือบจะตลอดเวลา จู่ๆก็มีคนแปลกหน้ามาที่ประตู เป็นไปไม่ได้ที่แคทรีนาที่จะไม่ตื่นตระหนก เพราะอิโซเบลบอกว่า Albert กำจัดผู้เสพความตายในเขาวงกตของภารกิจที่สาม และด้วยเหตุนี้เอง มันจะต้องเกิดการแก้แค้นของข้ารับใช้ของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ถึงแม้ว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครต้องการแก้แค้น Albert แอนเดอร์สัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับครอบครัวของเธอกันล่ะ ก็ใครใช้ครอบครัวแอนเดอร์สันอพยพไปต่างประเทศล่ะ และแม้แต่วอลเดอมอร์เองก็ยังพบว่ามันเป็นเรื่องยาก ที่จะตามหาครอบครัวของ Albert หลังจากที่ครอบครัวของเขานั้นบินข้ามทวีปไปแล้ว อีกทั้งอิซาเบลเป็นเพียงคนเดียวที่มีความสัมพันธ์กับ Albert และแม้ว่าปัจจุบันทั้งสองจะเป็นเพียงความสัมพันธ์แบบแฟนหนุ่มและแฟนสาว แต่ใครจะรู้ว่าพวกเขาจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ และมันก็ยากจริงๆที่จะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนที่คุณก็รู้ว่าใครกับข้ารับใช้ของเขา ต่ำแค่ไหน ใต้บันไดเงียบลงอย่างน่าขนลุก แคทรีนากำลังลังเลที่จะล่าถอยชั่วคราว ตอนนี้เธออยู่ในตำแหน่งที่ดี และสามารถใช้การ teleport เพื่อล่าถอยได้ตลอดเวลา ขณะที่แคทรีนากำลังลังเล ก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากห้องโถง ซึ่งกระตุ้นให้แคทรีนาต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น ทว่าสิ่งที่ทำให้เธองงก็คือ ผู้บุกรุกไม่ได้ขึ้นมาชั้นบน แต่ไปยังห้องโถง ไม่ใช่ศัตรูหรอ หากไม่ใช่ข้ารับใช้ของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร แล้วจะเป็นใครกันล่ะ แคทรีนานึกไม่ออกว่าจะมีใครมาที่บ้านในเวลานี้ ถ้าเป็นแม่ก็คงจะไม่เคาะประตูอย่างแน่นอน และอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะไม่ได้มาอย่างเป็นมิตร เป็นไปได้ไหมที่อิซาเบลกลับมาแล้วน่ะ หลังจากที่แคทรีนาลังเลอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดแคทรีนาก็ใช้คาถาล่องหนกับตัวเองอย่างเงียบๆ โดยวางแผนที่จะย่องลงไปยังชั้นล่าง เพื่อดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่เธอจับไม้กายสิทธิ์เอาไว้แน่น เธอย่องเบาลงไปยังชั้นล่าง และเข้าไปยังห้องโถงอย่างเงียบๆ จากนั้นแคทรีนาก็ตะลึง เพราะว่ามีเอลฟ์ประจำบ้านที่แต่งตัวแปลกๆยืนอยู่ข้างทางเข้าห้องโถง มือซ้ายถือกระดาษแผ่นหนึ่ง ไม้กายสิทธิ์ในมืออีกข้างหนึ่ง และกระเป๋าเดินทางที่คุ้นเคยอยู่ข้างๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันทำให้เกิดภาพลวงตาว่า เอลฟ์ประจำบ้านที่อยู่ตรงหน้าเธอ พร้อมจะวิ่งหนีพร้อมกับกระเป๋าเดินทางได้ตลอดเวลา เอลฟ์ประจำบ้านที่อยู่ตรงหน้าเธอเหมือนกำลังยืนยันอะไรบางอย่าง โดยจ้องมองไปยังกระดาษที่อยู่ในมือ และยัดมันกลับเข้าไปยังกระเป๋าที่ดูเหมือนเสื้อคลุมของเขา และพูดกับคนที่อยู่ด้านนอกโถงว่า โปรดอย่าได้กังวลไปเลยครับ คุณหนูแคทรีนา ใช่แล้ว เอลฟ์ประจำบ้านดูเหมือนจะค่อนข้างแน่ใจว่าเธออยู่แถวนี้ หลังจากที่พูดจบ เขาก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและโบกไปยังหน้าต่างเบาๆ และหน้าต่างที่แต่เดิมเปิดอยู่ก็ปิดลงทันที นายเป็นใครน่ะ ทันทีที่แคทรีนาพูด เธอก็เห็นว่าม่านในห้องโถงก็ปิดอยู่เช่นกัน และห้องโถงที่แต่เดิมสลัวก็จมดิ่งลงสู่ความมืดมิด ใช้เวลาไม่มากในการกลับมาทำให้ห้องโถงสว่างขึ้นอีกครั้ง มีร่างที่คุ้นเคยสองคนอยู่ในขอบเขตการมองเห็นของเธอ พวกนายทำบ้าอะไรเนี่ย แคทรีนาถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นทั้งสองคน เธอลดไม้กายสิทธิ์ลงและจ้องมองไปยังทั้งสองคนด้วยความโกรธ ระวังไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย Albert เหลือบมองข้อมือของเขาอย่างรวดเร็วราวกับยืนยันอะไรบางอย่าง คาร่า ฉันขอโทษที่ต้องรบกวนเธอเรื่องอาหารเย็น อิซาเบลพูดกับเอลฟ์ประจำบ้าน ได้ค่ะนายหญิง ฝากอาหารเย็นไว้ให้คาร่าจัดการเอง เอลฟ์ประจำบ้านเปิดกระเป๋าเดินทางและเดินไปยังที่ทำงานที่เธอชอบอย่างมีความสุข คาร่าเหรอ เมื่อเร็วๆนี้ แคทรีนาสังเกตเห็นชื่อของเอลฟ์ประจำบ้าน สีหน้าของเธอดูแปลกๆ และดวงตาของเธอก็เลื่อนไปมาระหว่างทั้งสอง เอลฟ์ประจำบ้านมีประสิทธิภาพมากจนอาหารเย็นพร้อมในเวลาไม่กี่นาที และด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย Albert ยืนกรานที่จะรับประทานอาหารเย็นในกระเป๋าเดินทาง ขณะที่รอแม่ของพวกเธอกลับมา แม้ว่าอิซาเบลจะบอกแม่ของเธอล่วงหน้าแล้ว แต่เธอก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะกลับบ้านเมื่อไหร่ ทำไมนายถึงซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋าล่ะ เมื่อมองไปรอบๆ เธอก็แปลกใจว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเปลี่ยนไปมาก มันเหมือนกับคฤหาสน์เล็กๆเลย ที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นก็คือแคทรีนายังเห็นบ่อน้ำพุร้อน ซึ่งเธอไม่เคยเห็นครั้งล่าสุดที่เธอเข้ามา แน่นอนว่ามันเป็นเพราะเหตุผลด้านความปลอดภัย Albert เตือนอย่างจริงจังว่าเมื่อคืนนี้มีผู้เสพความตายเข้าใกล้บ้านของฉัน เธอควรจะเดาเหตุผลได้โดยที่ฉันไม่ต้องพูด แล้วนายรู้ได้ยังไง แคทรีนาตะลึง นายไม่ได้ซ่อนตัวอยู่หรอ พวกเขาเข้ามาในเขตสัญญาณเตือนภัย แต่ว่าคนพวกนั้นยังไม่รู้ แต่ฉันรู้แล้ว น้ำเสียงของ Albert นั้นกล่าวด้วยความเฉยเมย ราวกับว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่จะต้องเจอกับผู้เสพความตาย บางทีเขาอาจจะคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น แล้วมาหาฉันทำไม แคทรีนาถามอย่างสงสัย ก็เพื่อหาที่ปลอดภัยสำหรับเธอยังไงล่ะ Albert บอกตามตรง เมื่อได้ยินข้อเสนอของ Albert แคทรีนาส่ายหัวและพูดว่า นี่นายล้อเล่นหรือเปล่า แม่ไม่เห็นด้วยแน่ ที่นี่ไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว เธอควรจะรู้จักนิสัยแม่ดีกว่าฉัน แคทรีนามองไปยังอิซาเบล และอยากให้เธอออกมาเพื่อหยุดยั้งความชั่วร้ายของ Albert เราต้องลองทุกอย่าง และสิ่งที่เธอทำเมื่อกี้มันผิด ในกรณีนี้เธอไม่ควรจะลงมาตรวจสอบ แต่เธอควรจะซ่อนตัวไว้ แม้ว่าเธออยากจะรู้ว่าใครอยู่ด้านล่าง แต่วิธีการก็ผิด Albert มองดูทอมซึ่งงีบหลับหลังกินอาหารเย็น ขณะที่แก้ไขข้อผิดพลาดของแคทรีนา วิธีอะไร แคทรีนาเลิกคิ้วขึ้น คาถาระบุตัวตน แล้วนั่นคือคาถาอะไร แคทรีนาถามด้วยความสับสน เธอไม่รู้ว่ามันเป็นคาถาอะไร คาถาที่สามารถทำเครื่องหมายบนแผนที่ได้ อิซาเบลอธิบายอย่างอ่อนโยน ว่ามีใครอยู่รอบๆเพียงแค่ดูแผนที่ เพราะเหตุนี้เอลฟ์ประจำบ้านจึงมองดูกระดาษนั่นหรอ แคทรีนาพบกระดาษและมองเห็นจุดหมึกบนแผนที่ เป็นชื่อของเอลฟ์ประจำบ้านคาร่าและทั้งสามคน ใช่ Albert เตือนว่าแม้จะไม่ได้ใช้คาถาหรือยาอะไร เธอก็ไม่สามารถซ่อนมันได้ เว้นแต่เธอจะใช้คาถาปกปิดที่แข็งแกร่งกับตัวเอง แต่มีเพียงพ่อมดที่มีทักษะสูงมากเท่านั้นที่สามารถทำได้ เชื่อฉันสิ ผู้ลูกน้องของคนที่คุณก็รู้ว่าใครจะไม่ระวังตัวขนาดนั้นอย่างแน่นอน อืม วิธีนี้ก็ใช้ได้จริงนะ แคทรีนารู้สึกว่าการพ่ายแพ้ของมูดี้ตัวปลอม ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว และมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ Albert จะสามารถเอาชนะเขาได้ และผู้ช่วยของเขา ปรากฏว่าอีกฝ่ายวางแผนที่จะซุ่มโจมตีเขา จากภายใต้สายตา Albert มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าบอกก่อนที่จะมา คุณนายไมโดเกายังคงทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจนมาสายเนื่องจากว่าเธอก็ดูเหนื่อยล้ามากทว่าเมื่อเธอเห็น Albert และลูกสาวโผล่ออกมาจากกระเป๋าเดินทางเธอก็ไม่ดูแปลกใจเลย แต่เธอดูสนใจในอาหารค่ำที่เอลประจำบ้านทำให้มากกว่า แล้วเธออยากจะให้ฉันหาที่ซ่อนเหมือนครอบครัวเธอหรอ คุณนายเมอร์เกาถามหลังจากฟังเรื่องราวของ Albert ขณะกินปาเอย่า ใช่ครับ Albert ยอมรับแม้ว่าเขาจะรู้ว่าการพูดเช่นนั้นคงเป็นการหยาบคายเธอทำนายว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครจะโจมตีฉันหรอทันทีที่พูดจบบรรยากาศในห้องโถงดูหดหู่มากผมไม่ได้พยายามจะคาดเดาแต่ผมไม่คิดว่าผมจะควรเชื่อใจในความซื่อสัตย์ของคนที่คุณก็รู้ว่าใครไม่ว่าคนเหล่านั้นจะทำอะไรผมก็ว่ามันไม่แปลกเลยแม้ว่า Albert จะรู้ว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จนั้นหายากแต่เขาก็ยังต้องลองฉันมีงานของตัวเองและฉันจะไม่ซ่อนนะคุณนายเมอร์เกากล่าวพร้อมกับส่ายหัว บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนงานชั่วคราวได้เช่นการเขียนหนังสือที่สอนให้ผู้คนรักษาอาการบาดเจ็บจากเวทมนต์ Albert แนะนำอย่างจริงใจ ผมรู้ว่าการพูดแบบนี้มันเสียมารยาทแต่ผมก็คิดว่าคุณเคยประสบกับสงครามเวทมนต์ครั้งที่หนึ่งมาแล้วเช่นกันมันชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นและคราวนี้จะแย่ลงไปกว่านั้นอีกแย่ลงเหรอกระทรวงเวทมนต์จะล่มสลายและถูกควบคุมโดยคนที่คุณก็รู้ว่าใครผมกังวลว่าพวกเขาจะมาวุ่นวายกับคุณเนื่องจากความสัมพันธ์ของผม Albert ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยเมื่อวานผู้เสพความตายมาที่บ้านผมผู้เสพความตายเหรอเธอแน่ใจไหม ผมแน่ใจครับแม้ว่าผมจะเสริมกำลังการป้องกันรอบๆบ้านแต่มันก็ไม่ปลอดภัยและพ่อมดที่แข็งแกร่งก็สามารถทำลายพวกมันได้ Albert หยุดพูดครู่หนึ่งแล้วพูดต่อแม้ว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่อื่นก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันหากเหล่าผู้เสพความตายต้องการจับตัวคุณจริงๆพวกเขาก็จะรีบไปยังโรงพยาบาลเซนต์มังโกเพื่อจับคุณทันทีสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคุณนายเมอร์เกาขมวดคิ้วอย่างหนักยังครับ แต่อีกสักพักก็พูดยาก Albert เตือนทำไมเธอกับอิซาเบลไม่ออกจากอังกฤษล่ะคุณนายเมอร์เกาไม่เคยกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเธอเองเลยเราปลอดภัยมากคนอื่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมืองที่พวกเราตั้งถิ่นฐานอยู่นั้นอยู่ที่ไหนแม้ว่าพวกเขาจะรู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คาถารักษาความลับอันแข็งแกร่ง สามารถรับประกันว่าจะไม่มีใครหาเราเจอค่ะแม่อิซาเบลปลอบใจคุณนายเมโรเกามองดู Albert ดูเหมือนว่าเธอจะเตรียมพร้อมแล้วใช่ครับ Albert ยอมรับโดยตรงหากสถานการณ์ไม่ดีผมจะออกจากสหราชอาณาจักรพร้อมกับอิซาเบลทางหนีเตรียมไว้หมดแล้ว งั้นฉันก็โล่งใจ คุณนายเมโรเการู้ว่าการจัดการของ Albert นั้นมีไว้เพื่อความปลอดภัยของเธอแต่ เธอไม่ได้วางแผนที่จะลาออกจากงานปัจจุบันของเธอเลย ฉันจะไม่ซ่อนตัว เธอพูดพร้อมกับมองดูลูกสาวของเธอ แต่เธอสามารถจัดสถานที่ที่ปลอดภัยกับแคทรีนาได้ และคนที่ฉันกังวลมากที่สุดก็คือเธอ แม่คะ แคทรีนาขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เธอจะไม่ทิ้งแม่และหนีไปซ่อน Albert พูดถูก หากคนที่คุณก็รู้ว่าใครกลับมา ลูกควรหาที่ซ่อนจะดีกว่า คุณนายแมโรกามองไปยังแคทรีนาและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามอยู่ที่บ้านคนเดียวมันก็น่าเบื่อ และลูกก็ไม่ปลอดภัยด้วย อย่าโทษ Albert เลย แม่เคยผ่านสงครามเวทมนต์ครั้งที่หนึ่งมาแล้ว และแม่รู้ดีว่ามันเป็นยังไง และคนที่เรารักจำนวนมากเสียชีวิตเพราะสิ่งนี้ บางทีอาจจะเป็นการดีที่สุดที่จะซ่อนตัว และอยู่ห่างจากมัน แล้วแม่ล่ะคะ ผู้เสพความตายไม่ค่อยฆ่าพ่อมดเลือดบริสุทธิ์ที่ยังคงเป็นกลาง คุณนายแมโรกาพูดได้อย่างแม่นยำมาก แม้ Albert จะดูเหมือนจะเปิดเผยทุกอย่าง แต่เขาไม่เปิดเผยอะไรเลย แม้ว่าเขาจะถูกจับได้ แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถบีบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกมาได้ และเมื่อจำเป็นคุณนายแมโรกาก็เป็นเลือดบริสุทธิ์ ส่วนลูกสาวของเธอกำลังจะแต่งงานกับพ่อมดมักเกิล เธอจะบอกทุกคนจริงๆว่า แล้ว Albert เป็นทายาทของตระกูลที่มีชื่อเสียง แต่ทั้งสองฝ่ายกลับมีช่วงเวลาที่เลวร้ายต่อกัน ทำให้ต้องเปลี่ยนนามสกุลไป นี่มันผิดหรือเปล่า แล้วอาหารการกินของแม่ล่ะคะ แคทรีนายังคงดิ้นรน แม่สามารถจัดการเองได้ คุณนายแมโรกากล่าว อย่าลืมว่าแม่เลี้ยงพวกลูกมานะ ผมสามารถขอเอลฟ์ประจำบ้านช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ Albert คิดแผนสำรองที่เตรียมเอาไว้ แต่ผมยังคงแนะนำให้คุณอาศัยอยู่ที่อื่นชั่วคราว หากมีใครบุกรุกสถานที่นี้ของเรา เราจะทราบโดยเร็วที่สุดและโต้กลับตามแผน ส่วนบ้านที่ว่าผมเตรียมเอาไว้ให้แล้ว แคทรีนาจ้องมองไปยัง Albert โดยรู้ว่าชายตรงหน้าของเธอครุ่นคิดเกี่ยวกับปัญหานี้ทั้งหมดมาแล้ว แคทรีนาลูกไปเก็บของ แล้วออกไปกับอิซาเบลคืนนี้ คุณนายเมโรกาพูดกับอิซาเบลว่าดูแลน้องสาวด้วยนะลูก แน่นอนอยู่แล้วค่ะ อิซาเบลตอบรับอย่างจริงจัง ใช้เวลาไม่นานมากนักเอลฟ์ประจำบ้านก็ปรากฏตัวและจากไปพร้อมกับกระเป๋าเดินทางที่อยู่ในมือ เมื่อมองไปยังห้องโถงที่ว่างเปล่า คุณนายเมโรกาก็ถอนหายใจเบาๆ สายตาของเธอจ้องมองไปยังภาพถ่าย ฟังเพลงจากวิทยุ ปิดนิตยสารในมือ และค่อยๆหลับตาลง เราจะอยู่ที่นี่หรอ เมื่อออกมาจากกระเป๋าเดินทางแคทรีนาพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรม ที่นี่ห้ามไม่ให้มีการ teleport มีเพียงเอลฟ์ประจำบ้านเท่านั้นที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้โดยตรง ดังนั้นอย่ากังวลว่าเราจะถูกติดตาม หลังจากที่ Albert ตรวจดูว่าไม่มีใครอยู่รอบๆแล้ว เขาก็เรียกพวกเธอเข้าไป ระวังด้วย แคทรีนารู้ว่าสามารถติดตามการหายตัวไปได้ แต่ว่าการหายตัวโดยตรงไปยังบริเวณที่ห้ามการหายตัวนั้น มันอันตรายอย่างยิ่ง พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อแคทรีนาตามไปเธอพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในสถานที่ห่างไกล ไม่น่าแปลกใจเลยที่ Albert จะบอกว่าไม่มีใครรู้จักสถานที่แห่งนี้ ตามฉันมา Albert ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นแล้วแนะนำแคทรีนาว่าสถานที่แห่งนี้รกร้างโดยสิ้นเชิง และจะไม่มีมักเกิลมารบกวนเรา แน่นอน ตราบใดที่ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ ก็จะไม่มีใครหาเราเจอและ Albert หยิบบัตรเงินออกมาแล้วยื่นให้กับแคทรีนาโดยพูดว่า หากไม่ได้รู้รหัสลับ ก็จะไม่สามารถค้นหาว่าเราอาศัยอยู่ที่ไหนได้ ขณะที่พูดอย่างนั้นเขาก็ยกไม้กายสิทธิ์เรืองแสงขึ้นแล้วโน้มตัวเพื่อให้แคทรีนาเห็นข้อความจากบัตรเงิน จำเนื้อหาข้างต้นไว้ อย่าอ่านมันออกมา และคิดถึงถ้อยคำที่เธอเห็นในใจคฤหาสน์โรสตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆ ชื่อแกงแปร ตอนที่แคทรีนากำลังคิดถึงเนื้อหาบนการ์ดเงิน จู่ๆบ้านหลังไม่เล็กก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ ดูเหมือนเพิ่งจะได้รับการซ่อมแซม แต่เธอก็ยังบอกได้ว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างเก่า ถ้ามีอะไรเราจะเข้าไปคุยกันข้างใน Albert เปิดประตูแล้วเดินเข้าไปก่อน นี่ถือว่าเป็นคฤหาสน์ได้ด้วยหรอ แคทรีนามองไปยังหมายเลขประตูของคฤหาสน์โรส เธอถูกอิซาเบลดึงเข้ามาในบ้าน และเอลฟ์ประจำบ้านปิดประตูให้ในตอนท้าย และประตูก็หายไปอีกครั้ง ราวกับว่ามันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน